แกงป่าปลาคังสูตรต้นตำรับเมืองกาญจนบุรียั่วๆจ้า ในส่วนของวัตถุดิบก็จะมีพริกแกงป่า เนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบ ผักและสมุนไพรอย่างที่เห็นเลยนะคะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งหม้อกระทะเติมน้ำเปล่า พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงป่าลงไปค่ะสำหรับพริกแกงที่ไอใช้ในวันนี้ก็คือเป็นสูตรต้นตำรับของเมืองกาญจนบุรีเลยนะคะ ของแบรนด์เจสุค่ะ ปรุงเพิ่มด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาคังค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง พริกไทยสด กระชาย พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า
พูดถึงแกงป่า เข้ากันมากเลยนะคะสำหรับข้าวไข่เจียว ก็เลยจัดมาให้ทุกคนดูเนี่ย อร่อยจริงนะทุกคน คือพริกแกงรสชาติถึงมาก สดน้ำร้อนๆ คือไม่ต้องมาถึงเมืองกาญก็สามารถสั่งพริกแกงไปทำกินเองที่บ้านได้ค่ะ โดยส่วนตัวไอซ์ชอบแกงป่าปลาคังค่ะ หากินยาก ถ้าทำไม่เป็นคือคาวนะคะสำหรับปลาคัง น้ำซุปอร่อยเข้มข้นมาก ตักราดข้าว ข้าวอยู่ด้านหลังนะคะ สำหรับแกงป่า ถ้าพริกแกงอร่อยคืออร่อยนะคะ เพราะว่ามันคือวัตถุดิบหลัก พริกแกงหอมมาก สำหรับอาหารขึ้นชื่อของเมืองกาญ ยกให้แกงป่าเลยค่ะ ตามร้านอาหารอย่างเงี้ย เราถามเขาว่า signature ของร้านคืออะไร ส่วนมากก็คือจะเป็นแกงป่า แต่ก่อนไอก็ไม่เคยกินนะคะ แกงป่าปลาคัง ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ แต่พอมาอยู่เมืองกาญได้กินแล้วรู้สึกแบบว่าติดใจชอบ พริกแกงเจสุ ตอบโจทย์มาก มีสมุนไพรจุกๆเลย เผ็ดร้อน ต้านโควิดได้เป็นอย่างดี ไข่เจียวเจียวเองก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ปลาคัง สำหรับใครที่ ชอบรสไหนก็สามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ บางคนอาจกินเค็ม กินหวานอย่างเงี้ย แต่ผงชูรสนะใส่เยอะยิ่งอร่อย สูตรไอ้นะคะ สำหรับพริกแกง เอาไปทำเมนูอื่นก็ได้นะคะ ผัดใบยี่หร่า ก็อร่อย เป็นเมนูที่แบบ กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้น อาหารรสจัด คือถูกปากอะไรค่ะ กินแกงป่าเมืองกาญต้องพูดเหน่อไหมทุกคน แกงป่า แฟนไอก็พูดเหน่อเป็นคนเมืองกาญจนบุรีค่ะ นี่ เนื้อปลา สำหรับปลาคัง ลวกจิ้มก็อร่อยค่ะ ฉู่ฉี่ก็อร่อย แถวอีสานบ้านไอเขาไม่ค่อยนิยมกินค่ะ ด้วยความที่มันหายากด้วยแหละมั้ง แซ่บ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะพริกแกงสูตรต้นตำรับของเมืองกาญจนบุรีค่ะของเจ๊สุนะคะ อร่อยบอกต่อยั่วๆจ้า ไปแล้วค่ะ